อยากทำอะไรก็ได้ที่เราอยากทำแล้วเรารักมันจริงๆแล้วเราชอบมันก็เลยตามหาไปเรื่อยๆจนมาค้นพบว่าจริงๆแล้วเราชอบรถเก่า
เชื่อว่าคนรักรถยนต์เก่ารถคลาสสิก คงไม่มีใครไม่รู้จักผู้ชายคนนี้แน่นอน หมอโดม เจ้าของ Doctor Garage ผู้หลงไหลในรถยนต์เก่าทำให้ผันตัวจากอาชีพหมอมาเอาดีในสิ่งที่ตัวเองรัก เริ่มจากสะสมรถยนต์เก่า ก่อนจะเอาความชอบตรงนี้ต่อยอดจินตนาการมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์สุดคลาสสิก
จริงๆแล้วงานเฟอร์นิเจอร์อะเราไม่ได้ตั้งใจว่าจะทำมันเป็นอุตสาหกรรมหรือว่า ตั้งใจที่จะทำเป็นธุรกิจหรือว่าอะไรเงี้ยครับ เราแค่ใช้ความชอบของเราเวลาเราเห็น เห็นชิ้นงานที่ เป็นซากรถเห็นชิ้นงานวัสดุบางบางอย่างที่มันโดนทิ้งเห็น อะไรประมาณนึงที่เราต้องมีวิธีเก็บบางอย่างไว้เป็นความทรงจำได้โดยที่เราไม่ต้องไปทิ้งมันอะมาเปลี่ยนวิธีคิดปรับมุมมองใหม่ใช้ทักษะการบูรณะรถของเราอะมาปรับใช้ ในการปรับแต่งสร้างสรรค์เปลี่ยนแปลง ไอ้ซากรถเหล่านั้นอะให้กลายเป็นเฟอร์นิเจอร์
แม้ว่าในปัจจุบันเราจะเห็นเฟอร์นิเจอร์รูปทรงชิ้นส่วนรถยนต์มาบ้างจากหลากหลายที่ แต่ต่างกันตรงที่วัสดุที่ใช้ทำค่ะ เพราะสำหรับ Doctor Garage ความพิเศษคือวัสดุที่ใช้มาจากชิ้นส่วนของรถยนต์ของจริง ไม่ใช่ไฟเบอร์เหมือนของที่อื่น และที่สำคัญนะคะ แต่ละชิ้นที่ผลิตออกมานั้นมีเพียงหนึ่งชิ้นต่อหนึ่งคนเท่านั้น เพราะหมอโดมเขาเน้นทำแบบ made to order คือจะผลิตเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนั้นออกมาจากความเป็นตัวตนและคำบอกเล่าเรื่องราวของลูกค้าแต่ละคน ทำให้สินค้าที่ได้จากที่นี่ไม่ซ้ำของคนอื่นแน่นอนค่ะ
เราอยากทำงานเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์ให้ สำหรับหนึ่งคนหนึ่งชิ้นหนึ่ง character ของคนนั้นมีของเขาแค่คนเดียวอะไรเงี้ยหนึ่งคือเราต้องคุยกับเขาก่อนนะครับทำความเข้าใจเขาก่อน character เขาเป็นแบบไหนฟังก์ชันในการเอาไปใช้งานของเขาเป็นแบบไหนเราจะคิดตรงนี้ให้เขาแล้วก็ทำเข้าไปหาเขาเองโดยที่เขาไม่ต้องบอกเราต้องตีโจทย์ ในเรื่องราวชีวิตของคนนั้นๆว่าเขามีเรื่องราวแบบไหนเขาอยากได้อะไร สิ่งไหนที่มันผูกพันกับเขาแล้วก็ฟังก์ชันการใช้งานที่พี่คำนึงถึงสำคัญสุด
ด้วยการที่นำเอาวัสดุรถยนต์ของจริงมาทำเป็นเฟอร์นิเจอร์ ไม่ว่าจะเป็นชิ้นส่วนของรถยนต์เก่าหรือรถคลาสสิก ทำให้ราคาต้นทุนนั้นแตกต่างกันไปตามความยากง่ายในการสรรหา ดังนั้นเมื่อบวกกับความคิดสร้างสรรค์ออกมาแล้ว ราคาของเฟอร์นิเจอร์ชิ้นนั้นๆ ก็จะมีระดับราคาที่ต่างกันไปด้วย ปัจจุบันหมอโดมไม่ได้ยึดอาชีพการทำเฟอร์นิเจอร์จากรถยนต์เก่าหรอกนะคะ เพราะเขามีอาชีพบูรณะรถยนต์เก่าเป็นอาชีพหลักอยู่แล้ว ดังนั้นหมอโดมจึงยังไม่คิดอยากทำเฟอร์นิเจอร์เป็นธุรกิจอย่างจริงจัง แต่เชื่อไหมคะ ว่าแต่ละเดือนมีลูกค้าสนใจติดต่อเข้ามาสั่งทำเป็นจำนวนมาก ส่วนใครที่สนใจแนวคิดในการสร้างสรรค์ผลงานออกมาเป็นเงิน หรือสนใจอยากทำเฟอร์นิเจอร์กับหมอโดม ติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage หมอโดมรถนิยมได้เลย แต่บอกก่อนนะคะว่าพี่หมอเขาไม่รับออเดอร์ของทุกคน เพราะเขาจะทำให้เฉพาะคนที่มีใจรักและอยากได้จริงๆเท่านั้นค่ะ
เราชอบรถเก่ารถคลาสสิก เรามีอาชีพในการบูรณะรถไอการทำเฟอร์นิเจอร์ดีไซน์เนี่ยมันอาจจะคือศาสตร์แขนงหนึ่งที่เราได้เอาเศษวัสดุเอาซากเอาจินตนาการบางอย่างมาถ่ายทอดลงไปในในชิ้นงานที่เกี่ยวกับยานยนต์ที่ไม่ต้องไปวิ่งอันนั้นก็จะเป็นอีกศาสตร์อีกแขนงที่เราที่เราทำมัน